بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ก็วันนี้เราก็มา เรียนรู้บทเรียนอัตเตาฮีด ในบทใหม่อีกนั่นก็คือ บาบมาจาอะฟิซซับฮิ ลิฆอยริลลาห์ นั่นก็คือว่าด้วยฮุกม หรือบทบัญญัติที่ชี้ขาด ถึงผู้ที่ ไปเชือดสัตว์นั้นเพื่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ วะกอลุลลอฮิตะอาลา และคำพูดที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่า กุลอินนะศอลาตี จงกล่าวเถิดโอ้มุฮัมมัดว่าแท้จริงแล้วการละหมาดของฉัน วะนุสุกี และการเชือด พลีต่างๆนั้นนะ การเชือดสัตว์ต่างๆเพื่อรับประทานอาหารนั้น วะมะฮยายะและก็การเป็นอยู่ของฉันทั้งหมด วะมะมาตี และการตายของฉันด้วย ลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ทำไปเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียว ลิลลาห์ ก็คือตอนตายก็ลิลลาห์ ตายกลับไปหาอัลลอฮ์ก็ลิลลาห์ อย่าได้ตายไปในเพื่อสิ่งอื่น หรือว่าตายยอมตายเพื่อสิ่งอื่น หรือตายไปขณะที่ทำมะเซีย ที่ไม่ใช่เพื่ออัลลอฮ์นั่นแหละ แต่ใครก็แล้วแต่ที่ชีวิตของเขาตายไปเพื่ออัลลอฮ์ก็ หวังว่าจะได้รับอัจรชะฮีด จะเป็นผลบุญให้แก่เขาด้วยในการตายนั้น ดังที่บรรดาซอฮาบะห์ที่ได้เสียสละชีวิตของพวกเขาเพื่อปกป้องอิสลาม บางคนก็ปกป้องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยอมเอาชีวิตมา บังหน้าท่านนบีตอนที่ว่าพวกมักกะห์มุชริกีนมักกะห์นั่นน่ะ ยิงศรธนูเข้ามาอย่างมากมาย พวกเขาถูกยอม เอาร่างกายนั่นน่ะมา ขวางหน้าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ให้โดนลูกศรแล้วพวกเขายอมเจ็บแทน อันนั้นมาจากที่พวกเขามีความจริงใจรักต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทีนี้บอกว่าการละหมาดของฉัน ก็คือการกราบไหว้ทุกอย่างนั่นแหละเหมือนกันเข้าเหมือนกัน มีบางคนก็ไปกราบไหว้สิ่งอื่น ไปละหมาดให้กับสิ่งอื่นไปยอมก้มกราบให้กับสิ่งอื่น อันนั้นคือชีริกใหญ่ เช่นเดียวกันอีกการเชือด ต้องเชือดเพื่ออัลลอฮ์และก็กล่าวพระนามของอัลลอฮ์ บางก็บอกให้ความหมายก็คือว่าไปกล่าวอื่น นั่นคือชีริก ไปเชือดแล้วก็เวลาเชือดนั้นกล่าวพระนามอื่น ไม่ว่าจะเป็นใครๆก็แล้วแต่ ไปกล่าวพระนามมาซีฮ์ ไปกล่าวพระนามตัววลีนั้นวลีนี่ด้วยพระนามวลีคนนั้น หรือด้วยมาลาอิกะฮ์ท่านนั้นท่านนี้หรือกับด้วยจิน ด้วยผี ด้วยเจ้าที่คนนั้นคนนี้ นั่นถือว่าเป็นการกราบไหว้ต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์เป็นชีริกใหญ่ วะมะฮยายะตรงนี้คือ ทุกอย่างที่เขากระทำในชีวิต นะทุกอย่างที่เขากระทำในชีวิตทั้งหมดของเขานั่นน่ะเพื่ออัลลอฮ์ กินอาหารก็เพื่ออัลลอฮ์ให้ทำอามัลอิบาดะห์ ให้เราอยู่ในหนทางของอัลลอฮ์ ทำทุกอย่างเพื่ออัลลอฮ์ นอนก็เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นแหละที่ มีซอฮาบะห์บางท่านบอกว่าฉัน หวังผลบุญของฉันเนี่ยทั้งการนอนและการตื่น ดูเขานอนนั้น ขอให้นอนเพื่ออัลลอฮ์ นอนเพื่อมีแรงทำอิบาดะห์อีกนอนนั้นก็ได้บุญดู นั่นแหละเนียดก่อนนอนหรือเปล่านะอย่าลืมต่อไปนี้พวกเธอ เนียดก่อนนอนทุกครั้ง ว่าอัลลอฮ์ฉันขอให้นอนเพื่อพระองค์เพื่อจะมีเรี่ยวแรงตื่นมาทำอามัลอิบาดะห์อันนี้คือได้รับผลบุญ และก็ในโองการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวอีกนั่นก็คือฟะศ็อลลิลิร็อบบิกะวันฮัร ดังนั้นจงละหมาดเพื่ออัลลอฮ์เพื่อพระผู้อภิบาลของเจ้า และจงเชือดพลีด้วยเพื่ออัลลอฮ์เหมือนกัน อันนะฮัรก็คือการเชือดพลี การทำกุรบาน หรือ บางก็ให้ความหมายคือนู่นแหละวันทำกุรบานอีดใหญ่ และก็บอกว่าการละหมาดตรงนั้นก็คือการละหมาดอีดิลอัฎฮา แต่ความหมายก็คือมันกว้างกว่านั้นมากกว่าอีกก็คือทุกๆการเชือดนั่นแหละและก็ทุกๆการละหมาดด้วย นั่นคือลิร็อบบิกะ เพื่ออัลลอฮ์องเดียว ก็มีเหมือนกันนักเรียนก็คือ คนนั้นน่ะบางครั้งโดนหลอก ที่เจ็บนู่นเจ็บนี่บางที คิดมาก หรือว่าปวดท้อง นะเป็นโรคบางโรคกันนะทีนี้ก็พอไปหาหมอดูนะ หมอดูก็บอกอ๋อเจ้านะ ต้องไปเชือดไก่ ให้กับเจ้าที่เจ้าทางตรงนั้น ป่าช้าตรงนั้นกูโบตรงนั้น แล้วก็เนียดให้กับเขา ใช้ชื่อของเขาอันนี้ก็มี ทีนี้บางครั้งก็เป็นจริง บางครั้งก็หาย จากโรคนั่นน่ะแต่นั่นก็จงรู้ไว้เถิดว่าบางครั้งมันตรงกับกอฎอกอดัรของอัลลอฮ์และก็มันเป็นการ อิสติดรอจ ประวิงเวลาให้ ประวิงเวลาจากอัลลอฮ์คือให้คนอัลลอฮ์ทดสอบ ดูซิว่าเขาจะหลงไปอีกไหมทีนี้คนที่หลงก็หลงไป มันก็หลงไปอยู่นั่นอีกหาย บางคนเนี่ยมีรายงานบอกว่าชัยฏอนอิบลิส แปลงร่างมาเป็นคนตายก็มี นะแปลงร่าง เป็นร่างคนที่ตายไปแล้วนะ บอกว่าอ๋อไม่เป็นไรได้แล้วนะท่านทำถูกแล้ว คือมาหลอก จนกระทั่งทำให้คนยิ่งหลง อันนี้แหละที่ว่าคนเขาบางครั้งยิ่งหลงอัลลอฮ์ก็วิ่งเวลาให้ ทำไมที่บางครั้งคนที่ทำชั่วนะ ยิ่งรวย อัลลอฮ์กล่าวว่าไงซะนัสตัดริจุฮุม มินฮัยซุลายะละมูน เราจะประวิงเวลาให้แก่เขา โดยที่เขาไม่รู้ตัว วะอุมลีละฮุมอัลลอฮ์ประวิงเวลาให้ อัลอิสติดรอชก็คือการที่อัลลอฮ์ ยังไม่ลงโทษทันที เก็บเอาไว้ ดูบางคนทำบาปเยอะแต่ว่าลอยนวล เฮฮาสนุกสนานแต่บาปเยอะแต่นั่นแหละ เมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลงโทษเขาแล้ว เป็นการลงโทษที่เขาไม่ทันได้ตั้งตัว เมื่อเกิดบางที่นั่นแหละ สุดท้ายก็เล่นเล่นสนุกสนานอยู่ทันทีอัลลอฮ์เอากลับอันนี้เราต้องระวังด้วย บางครั้ง ทำความชั่วอยู่นั่นน่ะ เกิดแผ่นดินไหวมาเลย ระวังด้วย อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเมื่อเวลาจะเอาใครๆกลับกันนั่นน่ะหนีไม่พ้น ลองดูกอรูนสมัยก่อน หลงไหลกับเงินทอง รู้หรือเปล่าว่า ลูกกุญแจทอง นะลูกกุญแจไข คลัง หรือว่าคลังของเก็บทองคำของเขาน่ะ กี่กิโลน้ำหนัก ฮะ นั่นก็คือ ช่วยกันแบกกุญแจไขนะคลังของกอรูนนั่น ที่เป็นทองคำด้านใน นักกล้าม10 คน นักกล้าม10 คนขึ้นไป อัลลอฮ์นั่นแค่ลูกกุญแจแล้วก็ในทองในคลังแค่ไหน แล้วก็เดินตะกับบร มายิงยโสว่าเขาในที่สุดแล้วในโลกนี้ ทำเบ่งใหญ่ ทำเชิดหน้าไม่นั่นไม่มองใคร บอกว่านี่ฉันอุตส่าห์หาเงินมาเองบอกว่าเขาเก่ง กอละอินนามาอูตีตุฮุอะลาอิลมินอินดี นี่มาจากความรู้ของฉัน ทีนี้ก็สุดท้ายก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาลองดูเกิดแผ่นดินไหวแล้วก็ให้ดินยุบ ที่บ้านก็เท่านั้นเอง จบตกลงว่าทั้งบ้านของเขาและทั้งเขาเองลงไปในดินดินสูบลงไป วะคอซัฟนาบิฮิ วะบิดาริฮิลอัรฎ์ โดนธรณีสูบเขาและกับบ้านของเขา ไม่มีใครช่วยเหลือได้ อันนี้เราระวังด้วยนะว่าอย่าได้ทำบาป บางครั้งอัลลอฮ์ปล่อยให้ลอยนวลนั่นนะเป็นการประวิงให้จากอัลลอฮ์เป็นแผนซ้อนแผนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือเรากลัวที่สุด เดี๋ยวนี้ใครที่รวยแล้วก็ แต่ว่าทำไมถึงกูไม่ไปละหมาดแต่ว่ารวย เห็นทำบาปฟังเพลงอะไรได้ ท่านจงระวังนะมันจะอิสติดรอชก็ได้ เป็นการประวิงจากอัลลอฮ์ให้และก็อัลลอฮ์จะเอาโทษเขาอีกไม่นาน วัลอียาซุบิลลาห์นั่นคือชาวซะลัฟสมัยก่อนนั่นน่ะเวลาพวกเขาบอกเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้กินดีเหลือเกิน บางคนกลัวอัลลอฮ์เลยนะกลัวว่าจะเป็นการอิสติดรอชจากอัลลอฮ์ เป็นการประวิงจากอัลลอฮ์หรือไม่ ที่อัลลอฮ์จะลงโทษอีกไม่นานแล้วก็กลัวถึงขั้นนั้นชาวซะลัฟคนดีๆในอดีต อันอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุ มาดูหะดีษอีกนะนั่นคือจากท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าฮัดดะซะนี รอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบิอัรบะอิกะลิมาต ท่านนบีได้บอกฉัน ได้สอนฉันหมายถึงสี่อย่างนี้ บอกว่าละอะนัลลอฮุมันซะบะฮะลิฆอยริลลาห์ อัลลอฮ์ทรงสาปแช่ง คนที่เชือดเพื่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ อันนี้คือ หลักฐานที่ยืนยัน ตำแหน่งของมันตรงนี้ และก็คนที่เชือดอื่นจากอัลลอฮ์นั่นเลยนะ ถ้าหากว่าไปเชือดวัวหรือว่าเชือดแพะเชือดแกะ ถึงแม้เขาเชือด หลังเลือดแล้วแต่ด้วยพระนามอื่น อัลลอฮ์บอกว่าอย่ากิน วะลาตะกุลูมิมมาลัมยุซกะริสมุลลอฮิอะลัยฮิ เพราะท่านทั้งหลายอย่าได้ไปกิน สัตว์เชือดที่เชือดไม่ใช่เพื่ออื่น เชือดเพื่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์เชือดที่ไม่ใช่กล่าวชื่อของอัลลอฮ์นั่น วะอินนะฮูละฟิสเพราะว่ามันนั้นสกปรกอัลลอฮ์ บางก็บอกว่าการกระทำนั้นสกปรกและบางก็บอกว่าสัตว์นั้นที่เชือดเพื่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์สกปรก เพราะมันไปกล่าวชื่ออื่น ไม่ใช่เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ไม่ใช่พระนามของพระองค์ก็เลยเป็นสิ่งที่สกปรก วะอินนะฮูละฟิส และก็เช่นเดียวกันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้าม การที่ผู้คนไปถวายเพื่อสิ่งอื่นเหมือนกันอันนี้เช่นเพื่ออื่นเพื่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺ วะมาซุบิฮะอะลันนุซุบและสิ่งที่พวกเขาเชือดเพื่อรูปเจวิตของพวกเขาอันนี้ก็มี ไปถวายเพื่อเจวิต ฉะนั้นสิ่งใดก็แล้วแต่ที่เขาเชือดไปถวายเพื่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์นั่นน่ะกินไม่ได้ กินไม่ได้สิ่งเหล่านั้นสกปรก ละอานัลลอฮุมันละอานะวาลิดัยตรงนี้อีกนะคืออัลลอฮ์ทรงสาปแช่ง คนที่ด่าพ่อแม่ของตนเอง ด่ายังไงล่ะรู้ป่ะใคร ด่าพ่อแม่ของตนเองล่ะ นี่ช่วยปลุกตัวเองหน่อย คอยนอนคอยนอนบอก เดี๋ยวเราไปนอนเลยแต่เดี๋ยวนะซอยบาสักนิด เสียได้ พอไม่ได้ความรู้แล้วเสียได้ นั่นก็คือมีอีกหะดีษหนึ่งที่ท่านนบีได้อธิบายบอกว่า นั่นก็คือด้วยกับคนคนหนึ่งนั่นไปด่าพ่อแม่ของคนอื่นเขา ทีนี้พ่อคนคนนั้นก็ด่าพ่อแม่เขากลับ นั่นแหละเปรียบเสมือนกับว่าเขาด่าพ่อแม่ของตนเอง ฉะนั้นว่าพ่อแม่ของเรานี่พี่น้องนะต้องให้เกียรติดูอัลลอฮ์ให้ฮุรมัต ต้องให้เกียรติและก็แม้กระทั่งว่าพ่อแม่เราถ้าหากว่าเป็นคนกาเฟรแล้วนะอัลลอฮ์สั่งให้ทำดีเลย นั่นความสวยงามของศาสนาอิสลาม วะซอฮิบุฮุมาฟิดดุนยามะอรูฟะ แต่จงคบกับทั้งสองด้วยความดีในโลกนี้ ในโลกนี้ต้องทำดีอัลลอฮ์บอกถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนกาเฟรสั่งให้ทำชั่วสิ่งที่เป็นความชั่วเราอย่าไปปฏิบัติตามแต่จงทำดีที่เหลือ วะซอฮิบุฮุมาฟิดดุนยา มะอรูฟะ ละอานัลลอฮุมันอาวามุฮดิซันอันที่สามอีกนั่นก็คืออัลลอฮ์ทรงสาปแช่ง คนที่ไปช่วยเหลือคนทำบาป อัลลอฮ์ ทุกอย่างตัวนี้มุฮดิซันก็คือ ทุกประเภทที่เป็นบาป ถึงแม้ว่า ตามหลักภาษาคือจะแปลว่าคนที่ทำอุตริ นะคนที่ทำอุตริกรรมทางศาสนา ทำบิดอะห์นั่นแต่ไปช่วยเหลือคนเหล่านั้น นั่น ท่านนบีบอกว่าอัลลอฮ์ทรงสาปแช่งคนเหล่านั้นไปให้ที่พักพิงไปให้ที่อยู่ให้กับเขาไปให้บ้านของตนเองให้เขาพักผ่อน คนทำบิดอะห์เหล่านั้นนั่น จงระวังเขา แต่ถ้าว่าคนที่ทำบิดอะห์นั้น ถ้าเราไปเยี่ยมเขาแล้วก็ไปดะวะห์ไม่เป็นไร ไปทำดีเพื่อดะวะห์ไม่เป็นไร แต่ถ้าหากว่าไปทำดีเพื่อสิ่งอื่นไปหวังผลประโยชน์จากเขา หรือว่าเขาก็เป็นพวกของเราช่วยเหลือไว้ก่อนอะไรแบบนี้ นะเห็นแก่พวกพ้องทั้งที่เขาเป็นพวกบิดอะห์เราทรงสาปแช่งคนเหล่านั้นนักเรียนแล้วคนที่ไป ช่วยเหลือด้วยก็โดนสาปแช่งไปด้วย อัลลอฮ์นี่แหละว่าวงการบิดอะห์ต้องห่างไกล ทั้งวงการทั้งแผงของมัน อย่าได้ไปร่วมอะไรเลย บิดอะห์ต่างๆสิ่งพฤติกรรมต่างๆนั้น ในศาสนาอัลลอฮ์ไม่อนุมัติ ละอะนัลลอฮุมันฆอยรมะนารัลอัรฎ์และก็ใครอัลลอฮ์ทรงสาปแช่งเหมือนกันใครที่ ไปเปลี่ยน เครื่องหมายในแผ่นดิน บ้างก็บอกว่าไปโกงที่ดินผู้อื่น มาวันต่อมาก็ไปปลักโฉนด ไปล้ำเส้นของคนอื่นเขา นั่น ก็เข้าเหมือนกันมานารุลอัรฎ์ เครื่องหมายในผืนแผ่นดิน หรือไป ดัดแปลงป้าย อย่างเช่นป้ายไปหาดใหญ่ บ่าวนี้ก็มือไม่ดีแล้วก็ไปฉีดพ่น บอกให้เลี้ยวขวาไปจริงเขาเลี้ยวซ้าย นะหรือว่าเลี้ยวหัวกลับไปจริงเขาไปตรง นั่นไปเปลี่ยนเหมือนกันอัลลอฮ์ทรงสาปแช่งมันทำอย่างนั้นเรา ไปสร้างความวุ่นวายบนผืนแผ่นดิน อันนี้คือหะดีษที่รายงานโดยอิหม่ามมุสลิม และก็จากตอริกบินชิฮาบ อันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อีกหะดีษหนึ่งก็คือรายงานโดยท่านตอริกบินชิฮาบ ได้รายงานว่าจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีได้กล่าวว่าดะคอลัลญันนะตะ รอจุลุนฟีซุบาบ มีผู้ชายคนหนึ่งนั่นแหละ เขาเข้าสวรรค์ เพราะแมลงวันตัวหนึ่ง วะดะคอลันนาร รอจุลุนฟีซุบาบเช่นเดียวกันอีกก็มีเหมือนกัน ในโลกหน้านั่นแหละคนเข้านรกเพราะ ด้วยแมลงวันตัวนึง กาลูกัยฟะซาลิกะยารอซูลุลลอฮ์ เป็นอย่างนั้นได้อย่างไรคะอย่างนั้นเป็นไปได้อย่างไรรอซูลุลลอฮ์อย่างนั้น ช่วยอธิบายหน่อย กาลมัรรจุลานิอะลากอมินละฮุมศอนะมุน ก็คือชายสองคนนั้นนะไปเดินผ่าน หมู่บ้านหนึ่งที่มีรูปปั้นอยู่ เดินผ่านทางนั้น ของกลุ่มชนหนึ่ง และ ยะจูซุฮู หรือว่าลายุจวิซุฮูอะฮัดุน ฮัตตายุกรริบะละฮูชัยอา คือผ่านดินตรงนั้นนะเขตตรงนั้นนะ ไม่มีใครผ่านนอกจากว่าจะต้องถวายให้กับรูปปั้นอันนั้นด้วย คือคนกลุ่มนั้นคนหมู่บ้านนั้น ทีนี้ก็ ฟะกาลูลิอะฮัดิฮิมากัรริบ มีพวกเขาก็กล่าวแก่ทั้งสองจงถวายให้กับรูปปั้นอันนี้ คือถ้าหากว่าไม่ถวายนะไม่ได้ผ่านหรือไม่ก็โดน ฟันคอ โดนสังหาร เขาบอกว่าคนคนหนึ่งบอกว่าไลซะอินดีชัยอุนอุกรริบ ฉันไม่มีอะไรเลยที่จะถวาย นะถ้ามีวัวก็จะเชือด นะมีสัตว์อะไรนะอะไรก็ได้ก็จะถวายให้แต่ไม่มีอะไรเลย กาลูละฮูกรริบวะลาซุบาบัน จงถวายถึงแม้ว่าเธอจะจับแมลงวันมาถวายก็ได้ ไปหาแมลงวันมาก็จะมาถวายให้ ทีนี้ก็ทำอย่างนั้นจริงคนนั้นทำฟะกรบะซุบาบันฟะคัลลูซะบีละฮูพวกเขาก็ปล่อย ฟะดะคอลันนารนบีบอกว่าคนนั้นตกนรก อันเนื่องมาจากทำชีริกต่ออัลลอฮ์ ถึงแม้ว่าจะเป็นการเชื่อแม้กระทั่งว่าแมลงวัน เพราะว่าไปถวายให้กับสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ ทีนี้ไอ้หะดีษนี้พี่น้องนักเรียนนะว่ามันก็เหมือนกันกับ มีบางที่นะ เป็นเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็มีรูปปั้น เขาปั้นกัน ริมทางนั่นนะ ทีนี้เหมือนกับว่าคนจะผ่านตรงนั้นต้องทักทายก่อน ถ้าคือบางคนเป็นอย่างนั้นคิดว่าถ้าหากว่าไม่ทักทายนะเดี๋ยวจะไม่ปลอดภัย เจ้าที่จะไม่ช่วยหรือจะเกิดปัญหากันเลย ก็เลยเขากลัวดูสิ ตรงนี้คือเช่นเดียวกันถ้าทำอย่างนั้นคือชีริก ถ้าเชื่อว่า สิ่งเหล่านั้นให้คุณให้โทษ ในด้านเร้นลับ เป็นชีริก ให้คุณให้โทษ ด้วยกับสิ่งเร้นลับด้วยทางความลับ คนเราให้คุณให้โทษไม่เป็นไรลูกบ่าวคนหนึ่ง นะมาช่วยเหลืองานเราเขาให้คุณให้คุณกับเรา แต่นี่เร้นลับเชื่อสิ่งเร้นลับ นั่นชีริกถ้าอย่างนั้น อันนี้ก็เหมือนกันระวังเหมือนกันนะระหว่างเวลา บอกสั่งสอนพี่น้องมุสลิมเราด้วยว่าอย่าได้ไปหลงเชื่อกับสิ่งงมงายเหล่านั้น อย่าได้ไปเชื่ออย่าได้ไปกราบไหว้พวกชัยฏีน ถ้าอย่างนั้นก็คือเป็นการ อ่อนน้อมให้กับพวกชัยฏอน ฟะคอลลูซะบีละฟะดะคอลันนาพวกเขาก็ปล่อยคนคนนั้นไปสุดท้ายก็นั่นแหละวัลลอฮุอาลัมก็คือถ้าหากว่า ตายยังไม่ตอบัตตัวนะก็ตกนรกเพราะตายในชีวิต ทีนี้กล่าวอีกคนหนึ่งบอกกอริบ อีกคนหนึ่งอีกที่ผ่านมานั้น ฟะกาลมากุนตุลิอุกริบ ลิอะฮัดินชัยอันดูนัลลอฮ์ ฉันเนี่ยไม่สมควรไม่ เป็น สิ่งบังควรให้แก่ฉันที่จะไปถวายอื่นนอกจากอัลลอฮ์ ฉันทำไม่ได้ นั่นคือคนที่สองมุวะฮิดคนที่มีอะกีดะห์เตาฮีด สุดท้ายก็โดน ฟันคอฟะดะรบู อุนุกะฮูฟะดะคอลัลญันนะห์ ตายชาฮีดตรงนั้นแล้วก็สุดท้ายก็ได้เข้าสวรรค์ ตรงนี้มีอีกมัสอะละห์หนึ่งนั่นก็คือ ถ้าพวกเธอโดนขู่ นี่มาคนนี้ ถ้าหากว่าโดนขู่ว่าถ้าหากไม่ ไปกราบไหว้สิ่งนั้นหรือว่าไม่ทำชีริกอันนี้ไม่ไปถวายให้กับรูปปั้นอันนี้โดนฆ่า ถ้าหากว่าเราทำเพราะกลัวโดนฆ่าได้ไหม อนุวัต เราก็ไปทำตามเขาเพราะกลัวโดนฆ่า แต่ไม่ได้นับถือสิ่งเหล่านั้น ได้ตามองค์การที่อัลลอฮ์กล่าวอิลลามันอุคริฮะ วะกัลบุฮูมุตมะอินนุบิลอีมาน นอกจากคนที่โดนบังคับแต่หัวใจของเขา สบายใจกับอัลลอฮ์สบายใจกับอีมานของพระองค์ เหมือนกับที่อัมมาร์บินยาเซรสมัยก่อนนั้นน่ะ โดนพวกมุชริกีนโหดนะตีอย่างแรงเป็นทาสให้กับเป็นทาสของคนอื่นเขาเป็นทาสของมุชริกีน บอกว่าฉันจะไม่ปล่อยเจ้าจะตีเจ้าอยู่นี่แหละ นอกจากว่าเจ้าจะต้องกล่าวว่าแมลงอันนั้นเป็นพระเจ้าของฉัน เดินมีสัตว์ คล้ายๆกิ้งกือเดินผ่านหน้านั่นแหละบอก แมลงนั่นเป็นพระเจ้าของฉันฉันไม่กล่าวเรียกไม่กล่าวโดนหวดจนกระทั่งว่าทนไม่ไหวกล่าว ทีนี้โดนปล่อยโดนมากกว่านั้นอีกทำในสิ่งที่เป็นชีริกทำในสิ่งที่ ทิ้งศาสนาอิสลามนั่นเขาก็ร้องไห้ไปหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีก็ปลอบใจไม่เป็นไรอัลลอฮ์บอกว่า คนที่อีมานแต่ว่าถ้าทำเพื่อกลัวสิ่งนั้นไม่เป็นไร หรือบางคนก็ยังบอกว่า ถ้าหากว่าเพื่อมัสลาฮะห์ดะวะห์ อันนี้อื่นอีก ถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไร ยอมทำไปเพราะโดนบังคับ เพื่อรักษาชีวิตของเรา และรักษาชีวิตของพี่น้องบางครั้ง แต่ให้อีหม่านสำคัญให้อีหม่านแต่ถ้าหากว่าเพื่อมัสลาฮะห์ดะวะห์ เหมือนกับท่านอิหม่ามอะห์มัดลองดู ถ้าหากว่าเจ้าไม่บอกอัลกุรอานนี่เป็นมัคลูกก็โดนตี ท่านอิหม่ามอะห์มัดไป ต่อหน้าคนเยอะๆท่านจะรักษาซึ่ง ศาสนา ถ้าท่านไปกล่าวเดี๋ยวคนบ้านก็จะเชื่อ ว่าอัลกุรอานนี่เป็นมัคลูกอัลกุรอานนี่เป็นสิ่งถูกสร้างไม่มีศักดิ์สิทธิ์อะไร ก็เดี๋ยวคนบ้านก็จะเชื่อตามเพื่อท่านยืนหยัดท่านต่อหน้าผู้คน และนั่นเป็นเพื่อมัสลาฮะห์ดะวะห์ก็เลยว่าถ้าอย่างนั้นก็ส่งเสริมให้ ไม่กล่าว แล้วก็จะได้รับผลบุญและก็ถ้าตายไปนั่นน่ะตายชะฮีด เพื่อมัสลาฮะห์ที่ใหญ่กว่าปกป้องซึ่งอิสลามปกป้องซึ่งหลักการที่ถูกต้องอะกีดะห์ที่ถูกต้อง มันอิหม่ามอะห์มัดนั่นเกือบตายนะ อิหม่ามอะห์มัดโดนหนัก อิหม่ามอะห์มัดสมัยก่อนนั่นแต่นั่นแหละ ใครๆก็ยอมรับในความรู้ของท่าน สุดท้ายก็อัลลอฮ์ช่วยเหลือให้กษัตริย์ชาวซุนนะห์ ปกครอง ทำโทษได้ยังไงนี่คนอาเลมใหญ่ คนมีความรู้คนนี้ ท่านทำโทษได้อย่างไร ให้อิกรอมปล่อยให้อิหม่ามอะห์มัดแล้วก็ให้ยกเกียรติท่าน นั่นคือมาจากการช่วยเหลือของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหะดีษนี้รายงานโดยอิหม่ามอะห์มัด ก็คืออิหม่ามที่เรากล่าวถึงอิหม่ามอะห์มัด ถึงแม้ว่าบางคนก็จะบอกเป็นหะดีษที่ มี มาข้ออยู่เหมือนกันมีการ พูดถึงสายรายงานเหมือนกัน อันนี้คือแต่สำคัญก็คือ การเชือดเพื่อสิ่งอื่นนั่นนะบทเรียนที่เราได้รับวันนี้ การเชือดเพื่อสิ่งอื่นและก็การเชือดด้วยกับพระนามสิ่งอื่นนั่นน่ะ โดยเพื่อการถวาย ถ้าอย่างนั้นก็ถือว่าเป็นชิริกใหญ่นะตกศาสนา นะก็ขอให้พวกเราอย่าได้ไปหลงกลคนที่หากินกับศาสนาบางคนก็น่าจะโดนหลอกตามที่เราว่า นะโดนตัวครูหรือว่าโดนพวกนักเวทมนต์ไสยศาสตร์หลอกบอกให้ไปเชือดเพื่อมาลาอิกะฮ์บ้างเพื่อจินบ้างเพื่อคนตายคนนั้นคนนี้บ้างนั่นคือเพื่อให้ทำชิริก แล้วก็พวกมารร้ายก็จะมาช่วยเหลือทีนี้ ว่าไหนยาดูบิลละพวกเธอไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น มันยึดติดต่ออัลลอฮ์ขอดุอาก็ไม่มีใครทำอะไรได้ ในเมื่อเรายึดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพียงพอแล้ว ว่ามันยะตะวักกัลอะลัลลอฮ์ฟะฮุวะฮัสบุฮ์ใครก็แล้วแต่ที่มอบหมายต่ออัลลอฮ์นั่นนะ มอบหมายให้อัลลอฮ์ช่วยเหลือ ให้อัลลอฮ์ทรงคุ้มครองให้อัลลอฮ์ทรงดูแลการงานให้แก่เขาเพียงพอแล้ว นะฟะฮุวะฮัสบุฮ์ ก็ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้พระองค์ สอน หลักการศรัทธาที่ถูกต้องให้แก่พวกเราและก็ขอให้พวกเรายืนหยัดในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะขอดุอาให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคุ้มครองพวกเราจากความชั่วร้าย ทั้งหลายทั้งปวงคุ้มครองพวกเราให้ห่างไกลจากชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่าได้โดนฟิตนะห์ในเรื่องของศาสนาให้แก่พวกเรา อย่าได้โดนทดสอบอย่าได้ทดสอบหนักๆในเรื่องของศาสนาให้แก่พวกเราก็ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลลอฮฺ ตอบแทนความดีงามที่พวกเราได้มาเล่าเรียนตอบแทนอามัลอิบาดะห์และก็ให้ความรู้ที่มีประโยชน์ให้แก่พวกเราด้วยและก็ขอให้พระองค์ทรงเมตตาทรงอภัยโทษให้แก่พวกเราจากบาปจากสิ่งที่ผิดพลาดทุกๆอย่างที่ผ่านมาด้วยเถิด ก็วันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้วัลลอฮุอาลัม วะศ็อลลัลลอฮุวะซัลลัมอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศ็อฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์